สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับอ้อมอีกแล้ว นะคะ และที่บริษัท Good and Rich ค่ะ วันนี้เรามีส่งรถกันถึง 5 คันเลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็น 2.5 ตัน เสา ZSM 450 นะคะ แล้วก็เป็นงาเทค่ะ เป็นเครื่องญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้วันนี้คันนี้คันแรกเราจะไปส่งกันที่สมุทรสาครค่ะ ไปพร้อมด้วยกับมินิสแตกเกอร์และนี่นะคะก็คือคันที่ 2 ของเรานะคะกำลังจะไปส่งน่านนะคะ ที่ภาคเหนือของเรานั่นเองนะคะ เป็นสเปค 2.5 ตัน ยกสูง 4 เมตรค่ะ และก็ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ของ Isuzu ด้วยนะคะ คันที่ 2 ของเรากำลังจะไปแล้ว และนี่ก็เป็นคันที่ 3 ของอ้อมเองนะคะ จัดส่งวันเดียวกันพร้อมกันทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น 2.5 ตันยกสูง 4 เมตรนะคะ เครื่องยนต์มิตซูนะคะ ไปที่จังหวัดกระบี่ภาคใต้ของเมืองไทยเป็นคันที่ 4 ของอ้อมวันนี้นะคะ คันนี้ไปจัดส่งที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เป็นสเปค 3 ตันยกสูง 3 เมตรนะคะ ตัวนี้มีงาสไลด์ซ้ายขวาด้วยนะคะ ระหว่างที่เรารอรถสไลด์มารับนะคะ เราก็จะให้ลูกค้าไปดูรถกันเลย